ทางช่องเป็นสื่อกลางแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
บ่ดีติ
ปู่ได้ยินเสียงบ่จ้า
ได้ยินบ่ ฮะได้ยินบ่
ได้ยินแล้วจ้า ปู่สารคามเนาะจ้าแม่นบ่
เออครับแล้วก็ยังได้บ่ติดมารับบ่จะเกียแบบว่ากัน24กับ14ปูปล่อย2ตัวนึงโอ้ยบ่คัก
โอ้ปู่คือ ดังระเบิดเลยตอนนี้ค่ะ ปู่
หายดังระเบิดอยู่ว่า
ปู่น่ะ
ปล่อยไปเรียกกันเลขฝันกับเลขประจำวันนะมันกอดกันมากมันก็เลย เขา เลยมั่นใจว่าเขาได้ล่างอย่างเดียวว่าต้องกลับพร้อมหมดเนี่ย
14นะบ่จ้า
ล่างเอ้า 14แล้วบ่ให้นั่นเลยทุ่มอย่างเดียวเลยบอกเขาเจ้าคือกั้นหลายเด้ทั่วมายอดวิวหลาย
โอ โอ
วันนี้เสียวบ่ต้องเบลเสียวเตี้ย
้ โอ้ปู่คันเลขปู่แม่นเข้าตรงๆเบลก็ต้องอยากได้มาฝาก FC ช่องเบลนำนั่นแหล้วค่ะปู่ งวดก่อนเลขปู่นี่เข้าเลขไอ้เลขคำนวณแม่นบ่จ้า14ล่างแม่นบ่
โอ้ยมันเข้ามาจะ1 1หาล่างแล้วก็50 70มาเรื่อยๆ6ปี
จ้า
05มาเรื่อย
อืมแล้วถ้ามื้อนี้เบลขอตัวเลขนำปู่นี่ปู่จะให้เบลมีเลขหยังแหน่ค่ะปู่มีหลายชุดแม่นบ่นี่จ้า
ผู้ที่ให้เอาจัก เลขประจำวันหนึ่ง
ปู่สัญญาณขาดจ้า
นั่นขาดติเดี๋ยวยังหาเสียงเป่าอยู่นี่
ปู่ย่างหาคืนจ้า ปู่ย่างหาคืนจ้าปู่
นี่
ได้ยินอยู่หม้องนี้
เอานี่แล้ว เอานี่แล้วนะ
<laughs> ปู่ต้องไปขึ้นเทิงต้นไม้บ่บาดนี้
โอ้เปิดปืนก็ว่าเห็นเป็นอย่างนี้แหละคือ
<laughs> นั่นล่ะปู่สัญญาณเฮาติดต่อกันบ่ค่อยได้เลยนั่นล่ะค่ะปู่
จังว่าแหละ
ก็เลยพลาดโอกาสทุกที่เลยจ้ะสัญญาณบ่มี
โอ้ ว่าปรับเรียน
มื้อนี้
เอาอันเขียนเอา
ปู่จะให้มีเลขคำนวณเลขเชือกเลขอีหยังมีอีกอยู่บ่จ้าบัดนี้
ไอ้เขาเจ้ามาหมดแล้วลูกกอกแมวเขามาหมดแล้วเด้
โอ้
มาเอาแล้วเรียบร้อยหมดแล้วหลายเขาเจ้าติดต่อมาแต่สกลนครก็ติดต่อมาอยู่ที่มาเอา ใกล้ๆมื้อว่าสิมาอยู่สิมาบ่
จ้า เอาวันนี้เฮาเริ่มต้นเอาเลขอันใดก่อนจ้าเริ่มต้นนี่
เอาเลขประจำวันก่อน
เลขประจำวัน
ประจำวันศุกร์เลขประจำวันศุกร์เขียนว่าประจำวันศุกร์มันออกวันศุกร์เด้
จ้าปู่ จ้า
เขียนเลขเด่นไว้เลย
เลขเด่น
เด่นเด่น
ไอ้ปู่เอาโทรศัพท์ไปใกล้ๆแน่จ้า
เออใกล้แล้วนี่ใกล้แล้ว
<laughs> ปู่ฟันฟืนอยู่บ่
ไว้ฟันไก่นี่แหละฟันไก่เฮ็ดให้หมา
โอ้แบบว่าอยู่เสียงซับคือจังเสียงซับนึกว่าแม่นฟันฟืนอ๋อเฮ็ดแนวกินให้หมา
เออเฮ็ด หมา14ตัวเนาะเฮ็ดค้นละบ่ายสามเหมือน
โอ 14ตัว ปู่เริ่มต้นเลขเด่นรถจ้า
เลขเด่นนี่ มี6 3 5
มี6มี3มี5
ตอนนี้เลขร่องตัวร่อง
รอง
มี5 4 3
มี5 4 3
ตอนนี้จับคู่
จับคู่
จับคู่สามตัวนี้เอา3 6 5
3 6 5
หลักร้อยเอา3
ค่ะ
มานี่ก็เอาสองตัว
สองตัว
สองตัวนี่มี54
5 4
6 3 6
3 6
36ตัวนี้ วงกลมเหมือนวงกลม3 6 5
ค่ะ
แล้วก็54
แล้วก็54
บัดนี้เรียกกัน เรียกสูตรสี่ทิศได้บัดนี้
สูตรยันสี่ทิศ
บัดนี้ผู้ที่จับคู่ให้สองก็ เอาแค่สองคู่
จ้า
0 6 8
068
วันนี้ก็เอาอีกตัวนึงก็ แล้วก็อีกตัวนึงก็3 6แค่นี้ละ
สามตัวมี068บัดนี้สองตัวมี36ซ้ำนี่แม่นบ่จ้า
ตอนนี้ผู้ที่จับไอ้ตอนนี้แต่ว่าแอปที่มันก็มีหลายตัวมันก็จับผมเจ้าผู้จะจับนี่น้อย
จับเอาในยันนี่เลยแม่นบ่ค่ะปู่
เดี๋ยวผู้ที่ส่งมาจับในยันนี่ก็นี่คือกันเนาะกันกับจี114มันก็อยู่ในหันมัน
จ้า
ลูกกอกแมว
เอาลูกกอกแมวบ่จ้า
ลูกกอกแมว เอาเขียน
จ้า
308 308
308
แล้วก็54
54
ก็นี่ละ
จ้า
ตอนเดียวเสียผูกข้อ
เลขเชือก
เชือกนี่มีหางเดียวก็คือ 459
459
ผู้จับคู่ให้กะ ผู้จับคู่ให้กะมี59 54เท่านี้ล่ะ
กะตัดเลนใน459นี่ล่ะค่ะปู่
เออเราจัดเนี่ยเราจะผู้อยากจัดก็จัดเอาผู้ก็จัดให้แค่นั้นแหละแต่ว่าบาดนี้ฝัน
ฝัน
ที่ ถูกมา สี่สามงวดสี่งวดติดนี่งวดที่หาเลย
เลขฝันปู่น่ะบ่จ้า
เอ้ยฝันแล้วประกอบด้วยก็แม่นยำเลย
โอ้ฝันมาถือสี่งวดติดถ้างวดนี้ถืออีกเป็นหางวดแม่นบ่จ้า
โอ้ยหางวดแหละ
โอ้ปู่คือฝันแม่นแท้บาดนี้
ฝัน05ก็ว่าผู้ชายศูนย์ศูนย์แล้วมันก็แง่แง่แล้วมันก็ว่าออกแล้ว50 05ออกแล้ว05มันบ่กลับเลยมันบอกว่าให้กลับ
อืม
64ก็มาเอาเนี่ยว่ามาให้ เนี่ยว่ามาให้ก็แตกจริงๆก็เลยว่าหมา พี่ขาหมาหก หาบ่เอา หามันเตะกินแล้วหมาเนี่ย เอากันฝันเนี่ยฝัน
ฝัน
เออฝันว่าคู่จันทร คู่นี่เพิ่นอยู่วัดปู่นี่เพิ่นตายแล้วล่ะคู่นี่ เพิ่นมาเฮ็ดศาลาสันเขาให้ปู่เนี่ยเพิ่นตายแล้วเพิ่นคู่จันทรนี่ เล่าอัน เราเอาเสียกผูกมาเสียกผูกข้อปู่แหม เสียกผูกข้อบ่นี่ว่าเอาเสียวบ่เอาเสียวหรือบ่เอานี่หาซี่ซี่หาล่างนี่เอาเสียวบ่เอาว่าซั่นเพิ่นว่าจังซี่แหม
จ้า
หาซี่ซี่หาล่างว่าซั่นเราว่า
จ้าปู่
กันไม่ก็หางานละ ก็ปู่ก็บ่ฝันเห็น ฝันอีกฝันเห็นแต่ว่าแต่ปั่นจักรยานไปกับเณรน้อยสามเณรนะ
ค่ะ
บาดนี้ปั่นไปแล้วเขาเจ้าจัดงานบุ้มบ่มบ่มเลยไปแก้ไปถามว่าจัดงานหยังว่าซั่น โอ้ย เขาเจ้าจัดงานนั่นเขาเจ้าถึงเลขนำปู่สารคามหาสี่ลังเม็ดเดียวโตเดียวหมดบ้านผู้ละแสนสองแสนนี่เขาเจ้า เฮ็ดเลี้ยงกันอยู่นี่ว่าซั่น
อืม
บาดนี้ปู่ก็เลย มันบักคักเลยนี่ล่ะฝันบาดนี้เขาเจ้าเอาเนี่ยทอดมาให้ได้หลายเพิ่นเป็นงวดนี้เนี่ยสุกเนี่ย
จ้า
เออเนี่ยสุก บาดนี้ก็เลยมักหาที่นี่ล่างหาที่ล่างนี่แหล้ว บาดนี้ขึ้นสุดท้ายเด้ขึ้นสุดท้ายมื้อวานนี่มื้อคืนนี่นะ
จ้า
ตอนนั้นผู้หญิงไปกองสลาก ผู้หญิงแหมอยู่กองสลากที่เขาออกเลขรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่นั่นน่ะเขาหมุนเป็นผู้หมุนเนี่ยก็เลยถามอ่ะโยมโยมโยมทำงานแผนกไหนเขาเรียกว่าแผนกรางวัลที่หนึ่งค่าว่าสั่นเขาว่า
จ้ะ
ตอนนี้เขาเรียกว่าอยู่ตำแหน่งไหนล่ะที่หนึ่งมันตอบว่าตำแหน่งสี่ค่าว่าสั่น
อืม
ที่หนึ่งว่าตำแหน่งห้าค่าว่าสั่น
เอ้า
ออกล่างก็คักมาคนบอกว่า ออกล่างบักคักเลยมันออกล่างให้แล้ว คือบักคักเลยคือเมื่อตัด
แสดง
คือเมื่อประเทศเลย
อืม อื
54 นี่มาแท้ๆเลย54นี่วงกลมไว้เลยเด้อ
ม ค่ะแสดงว่านี่มั่นใจแห้งก็คือหา44 5
เออมันใจแห้งเรียนน้อยกว่านี้ว่าอันนี้ผู้สันทอดมันมาสอนเด็กน้อยนักเรียนว่า2 บวก 2เป็นเท่าไหร่นักเรียนนักเรียนว่าตอบ4เที่ยวไม่ตีกระดานไม่สอนคนนี้มีไม่สอน ไม่ไพ่มันสอนอยู่น่ะเพิ่นไปตีเลขที่ยาโง่นี่ล่างยาโง่ล่างนะท่าน
อืม
ผู้เลขตีที่ตีนะ
โอ้ค่ะ
ล่างบ่ต้องครับ
เอาบัดนี้
มั่นใจมาข้างเลข100%
100%เลยบอกปู่
เออกว่านี่4554นี่ล่ะล่างอย่างเดียวเม็ดเดียวก็ต้องขึ้นบนเลย
ค่ะ
เม็ดเดียวล่าง
อืม
มาแดงปู่สารคาม มอบของขวัญให้ ล่าง54นิด
โอ้ <laughs> รางวัล
ออกแล้วนิด
รางวัล รางวัลเลขท้ายสองตัวประจำงวดวันที่30ธันวาคม2565เลขที่ออก
ใช่
โอ้
54ติด
<laughs>
ออกแกเลยเขาบอกให้เลยเนาะ
สุดยอดจ้ะปูเอาสรุป
มั่นใจว่านี่ผู้ใดก็มากก็54ล่าง54ล่างอยู่นี่มั่นใจเกี้ยวมาหันละ
ปู
เบิ่งมัน
ทาง ปูทางปูขึ้นล่มแห้งแต่จ้าหรือว่าจังไดก็เป็นเสียงล่มบ่
ลมแห้งครับลมกูก็อยู่หน้าศาลานี่ล่ะเด้
โอ้ลมแห้งเสียงล่มเขาโทรศัพท์คักเลยค่ะปู
เออบ่ได้เปิดพัดลมเนี่ยว่าอยู่หน้าศาลามันมีขึ้นอยู่แถวนี้
อืมสรุปปูสรุปมือนี่นี่ ทั้งเลขประจำวัน เลขเชือก
เออ เออ
เลขน้องแมวเลขฝันนี่มิตรหาซีทางนั้นเลย
เลยก็ จะหาสี่ลางนี่ครับ
ตรงกัน จ้า
เพราะว่ามาแห้งมันมาแห้งมันมาแบบว่าผู้ฝันเหมือนฝึกแกว่าจะลืมไปได้ล่ะเขาผู้หญิงคู่หนึงเนี่ยผู้นึงอ่ะอาจจะสิบกันไว้เด้อกันบอดเด้อคือ14กับ24เด้อ
อ๋อเลขกันมาปู
เออกันไว้เนี่ยตัวเก่าน่ะ
14กับ24กัน
เออเพราะว่าผู้หญิงมันคู่หนึงเนี่ยก็สี่คนบ่เห็นเนี่ย
อืม
สี่คนบ่เห็น